สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางสไตล์แมนช่องเดินป่านาเปด้วยนะคะ ทุกคน ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เข้าป่านะ วันนี้มาตามความฝันนะทุกคนฝันอีกแล้วนะ ไม่รู้ฝันอะไรนักหนานะ ก็ฝันว่าท่านท้าวเนี่ยให้มาหาทุกคนมัน อ๋อมก็ยังลังเลอยู่นะ ตอนแรกว่าจะมาหรือเปล่าเนาะ เห็นว่าท่านท้าวไม่อยู่ถึง 15 วัน แต่อยู่ๆก็มาเข้าฝันว่าท่านเนี่ยกลับมาแล้ว แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าทุกคน อันนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าอ๋อมก็ได้มาสำรวจพื้นที่ตรงนี้แล้วแหละ ก็ยังไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าภัยธรรมชาติแต่อย่างใด ก็เลยโอเค เดี๋ยววันนี้จะลองเข้าไปดูไปจุดที่ท่านอยู่ว่าท่านจะอยู่หรือเปล่านะคะ ทุกคน ก็ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะวันนี้มาคนเดียว ก็หวังว่าจะปลอดภัยเพราะว่าในฝันนะมันเหมือนจริงมากๆเลยท่านบอกว่ามาหาท่านได้นะ ท่านกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ท่านมีเรื่องด่วนที่จะอะไร จะบอกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ที่จะรีบมาบอกอะไรเงี้ยอ๋อมก็เกรงว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างของเราอ๋อมก็เลยรีบมาเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงอ๋อมเข้าเลย เข้าไปตอนนี้เลยดีกว่า ระหว่างที่สำรวจก็ได้ดูพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ยังไม่มีจุดน้ำท่วมฝนก็ยังไม่ตกนะทุกคน ก็ยังเหลือเวลาอีกหลายวันเนาะที่ท่านบอกท่านไปได้ยังไม่ถึง5 วันเลยมั้งรู้สึก5 วันแล้วล่ะทุกคน เนาะเหลืออีก10 วัน แต่อยู่ๆท่านก็กลับมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่เรารีบไปเลยดีกว่าทุกคนไป ขออนุญาตเปิดคลิปเร็วสักนิดนึงนะเพราะว่าอ๋อมเองก็รีบนะกลัวจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนักนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านมีธุระด่วนอะไรที่จะคุย ดีมากๆเลยที่ท่านมาเข้าฝันนะเราก็จะได้รู้ว่าควรมาหรือไม่ควรมานะพี่ๆก็วันนี้ไม่ได้มาตัวเปล่านะวันนี้อ๋อมเอา น้ำมาถวายให้กับท่านนะ ก็ เป็นของเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเรารีบมาเนาะเราก็เตรียมผลไม้ไม่ทันนะพี่ๆก็เลยได้มาเป็นน้ำผลไม้น้ำอัดลมเนาะ รู้สึกใจวิววิวใจแป้วๆอยู่นะที่จะมาที่นี่ รู้สึกว่าเหมือนท่านจะมาบอกข่าวร้ายอะไรหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรทุกคนเรา เชื่อมั่นว่ามันมีทางออกแน่นอนนะท่านต้องช่วยเราไม่งั้นท่านไม่มาเตือนเราไม่มาบอกเราเนาะ เอ้าลูกอะไรอะ คนต้นไม้เหมือนหักลงมา เป็นกลุ่มเลยเป็นพวงเลย ลูกอะไรไม่รู้นะ อันนี้ผมเคยทักไปแล้วเนาะที่พี่ FC คอมเมนต์มาผมก็ลืมอีกแล้วนะ สวยดีเป็นพวงๆเลย วันนี้ออกมาเป็นช่วงบ่ายนะพี่ๆเพราะช่วงเช้าไปส่งของให้พี่ๆ FC มา ก็ตอนนี้จัดโปรขายของขายกล้วยม้วนเนาะ ถุงละ50 บาท ถุงละ50 บาท 5ถุงแถม1 250ส่งฟรีนะคะ250จะได้ไปทั้งหมด6ถุงนะทุกคน ถุงหนึ่งก็จะประมาณ150 กรัม ใครสนใจนะทักเพจเดินทางสไตล์แอมได้หรือว่าจะทักไลน์ LEK 052544ก็ได้นะ ไลน์แอด ก็สามารถ ต่อเข้ามาได้เลย จุดที่ท่านอยู่น้ำยังใสเหมือนเดิมนะ จุดที่อมเคยมาเจอน้องนินกับพี่แฟนเล็กตรงนี้นะ น้ำใสมากพี่ๆเมื่อกี้ก่อนเข้ามาเนาะ เจอเป็นชายปริศนา3คน มานั่งกินเหล้าอยู่ทางเข้า ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นใครที่ไหน วัย แก่แล้วแหละ น้ำใสมาก ไปเราเดินทางต่อ ท่านลุงเท้าจริงๆใช่ไหมคะ
เข้ามาเข้ามาตรงนี้ก่อน
กลับสวัสดีค่ะ กลับสวัสดีค่ะท่าน ท่านมี
ข้า ฝันให้เจ้าเข้ามาข้ามีเรื่อง ด่วนจริงๆ
ใช่ค่ะหนูตกใจหมดเลยหนูคิดว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมท่านถึงมาเข้าฝันหนูจริงๆหนูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหนูฝันอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าท่านบอกอยู่ว่าท่านจะไม่อยู่15 วันหนูก็
ใช่
ยังลังเล
ข้าต้องรีบกลับมายังที่นี่
ค่ะท่านนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาต สักครู่นะคะ
เรื่องมาบอกเจ้า
อ๋อขอบคุณมากๆนะคะ
เรื่องกำลังจะเกิด เรื่องมันกำลังแดง
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ ยังทัน ถ้าช่วยกันแก้ไข
เรื่องของใครหรือคะ
คนรอบตัวเจ้าทั้งนั้น
คนรอบตัว
ข้าต้องออกจากสมาธิ อีกฟากของป่า กลับมาที่นี่ เพื่อมาบอกเจ้าเนี่ย คนชื่อชายกิจ ตกอยู่ในหลุมดำ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว
แล้ว ท่านพอทราบไหมคะว่า เหตุเกิดเพราะอะไรแล้วมีทางแก้ไขยังไงบ้างคะ
เรื่องผู้หญิง ความรัก ความโกรธ สุดท้ายจะนำไปสู่ความตาย แต่ตอนนี้ มันยังพอแก้ไขทัน
ค่ะพอ มีวิธีที่จะช่วย
ข้า พอมีวิธี แต่เจ้า ทางที่ดีที่สุดพาชายกิจมาหาข้าที่นี่
ได้ค่ะวันไหนคะ
อย่างไวกระผมนี้
ได้ค่ะได้
ให้เร็วที่สุด
ได้เลยค่ะ
ถ้า ชายกิจเป็นอะไรขึ้นมา พี่ ชายของมันก็ต้องเสียใจ รวมถึงเจ้าที่เป็นคนรักของพี่ชายมันใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าเจ้า เสียใจ มันก็ทำให้ทุกอย่าง พังไปหมด
ค่ะ
นี่แหละ หลุมดำหลุมนั้นมันน่ากลัว ข้าเห็นในนิมิต ข้า ได้ยิน ชายกิจ กับคนชื่อมั่น พร้อมจะร่วมมือ กำจัด ชายคนหนึ่ง ข้าไม่รู้ว่าเพื่ออะไร แต่ ข้าอยากจะให้ชายกิจมาเจอข้า สิ่งที่มันคิดอยู่ มันจะพาไปสู่หายนะ รวมถึงเจ้า จะโดนไปด้วย
ค่ะ
ข้าเป็นทุกข์จึงต้อง มาบอกพวกเจ้า
ค่ะ ก็ถ้ามีอะไรที่หนูพอที่จะช่วยน้อง ชายกิจได้หนูก็จะช่วยค่ะ
นี่แหละ สิ่งที่เจ้าจะช่วยได้ ก็ให้มันมาหาข้าก่อน
ได้ค่ะ
ก่อนที่มันจะลงมือทำอะไรโดยไม่คิด
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ ที่สิ่งที่จะทำตอนนี้แค่ความแค้น ที่ไม่ได้คำนึงถึงหายนะที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่มีใครอยากให้เกิด รวมถึงข้าด้วย มันน่ากลัวจริงๆ ข้ากลับมา ได้แค่2 วัน ภายใน2 วันนี้ รีบพาชายกิจมาหาข้าให้ไว
ได้ค่ะ
ไม่อย่างนั้น ทุกอย่างจะสายไป ข้า อยู่ได้2 วันข้าต้องกลับไปยังจุดที่ข้านั่งสมาธิ ป่าฝั่งชายแดนพม่า มันไกลพวกเจ้าไปไม่ถึงแน่นอน แล้วตอนนี้เจ้า กับคนรักเจ้าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็สบายดีค่ะท่านแล้วก็ กำลังมีทำงานร่วมกันบ้างค่ะ อาจจะไม่ได้เข้าป่าด้วยกันทุกวันหรือว่าเข้าป่าด้วยกัน ก็ ยังอยู่ด้วยกันปกติดีค่ะท่านก็ไม่มี
แล้วเจ้ารู้ตัวไหม ที่เจ้าทำมาหากินขึ้นแบบนี้ เป็นเพราะว่า พ่อของเจ้า ช่วย พวกเจ้าได้มากมาย
ค่ะ
มันคือความดีที่เจ้า ทำไว้ด้วย เจ้าทั้งคู่ เหมาะสมกัน อยู่ด้วยกันแล้วทำมาหากินขึ้น ไม่มีตกยากลำบาก เพราะบุญที่ทำไว้ มันช่วยดันส่งเสริมพวกเจ้า
ก่อนอื่นหนูก็ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะมีเรื่องดีเรื่องร้ายท่านก็คอยช่วยเหลือพวกหนูมาโดยตลอด
ข้าไม่ได้ช่วยอะไร
ถ้าหนูไม่มีกำไรของท่านหนูก็คงเอาชีวิตไม่รอดจนถึงทุกวันนี้รวมถึง
ข้าแค่มาเตือนล่วงหน้า
คนรักของหนูด้วยเช่นกันค่ะท่านทุกวันนี้ก็อยู่รอดปลอดภัยเพราะว่ามีกำไรของท่านคอยช่วยเหลืออยู่ หนูต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ผืนป่าที่นี่ที่ เปิดโอกาสให้หนูได้มาเดินได้มาสร้างรายได้ หนูก็ไม่ได้ทำ รายได้แค่การค้าขายอย่างเดียวการเดินป่าก็เป็นรายได้ของหนูก็ ต้องขอบคุณผืนป่าแห่งนี้ด้วยค่ะแล้วก็
ทุกอย่างมันอยู่ที่ความตั้งใจและพยายามของเจ้า
ทุกๆอย่าง ค่ะ
ความเหน็ดเหนื่อยเด็ดเดี่ยวของเจ้า ที่ข้าให้กำไรไป ถ้าไม่ติดว่าเจ้าเป็นสาวท่านปู่พ่อปู่ ข้าไม่ให้เด็ดขาด พวกข้านับถือพ่อปู่มากๆเป็นเหมือน ตัวแทนในป่าเลยก็ว่าได้พูดกันแบบนี้เลย เทพารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ก็ต้อง ก้มหัวให้ท่านปู่ ท่านดูแลพวกเรา ท่าน เป็นพ่อปู่ที่จิตใจเมตตา
ท่านพ่อปู่มีเมตตามากๆเลยค่ะ จริงๆท่านไม่ได้เมตตาแค่หนูเพียงคนเดียวค่ะ ท่านก็เมตตาคนที่ชมหนูอยู่ในนี้ด้วยค่ะ ท่านก็คอยให้โชคลาภให้พรกับพวกหนูแล้วก็ทุกๆคนด้วยค่ะ ท่านมีเมตตากับทุกคน ท่านไม่ได้มีเมตตาแค่กับหนูหนูรู้สึกรับรู้ได้ค่ะว่าท่านมีเมตตามากๆเลย งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตนำของ ถวายให้กับ ท่านลุงก่อนนะคะ
จับผ้ามาวางไว้ ปล่อยเลย ลูกศิษย์ข้า มาเอาไป
ก็ วันนี้ท่านมี อะไรจะบอกหนูอีกไหมคะ หรือว่า มีเพียงเรื่องนี้ที่ท่านบอกค่ะ
มีเท่านี้เรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
เป็นเรื่อง ความตาย
ค่ะ
ข้า อย่าลืมก็พอ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไง
ถ้าเจ้า ไม่พามาภายในพรุ่งนี้
ค่ะ
ข้าช่วยไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ข้าช่วยได้เท่านี้ ตอนนี้ ความโกรธแค้น ของไอ้มัน คนที่ชายกิจ ร่วมมือ
ค่ะ
จะกำจัดชายคนหนึ่ง ข้าไม่รู้ว่า พวกเขาเป็นอะไรกัน รู้แค่ว่า ตกอยู่ในหลุมดำที่น่ากลัว หลุมแห่งความตาย
ได้ค่ะท่าน
มันจะทำให้ทุกอย่างพังพินาศ ข้าไม่อยากให้ คนรักของเจ้าต้องมาเสียน้องชายไป เป็นเพราะเรื่อง ความรัก ข้าไม่มีโชคไม่มีลาภจะให้พวกเจ้า มีเพียง เรื่อง ความเป็นตาย ที่คอยตักเตือน ให้พวกเจ้าระวังและแก้ไขได้ทัน
ได้เลยค่ะ ได้เลย เดี๋ยวยังไงหนูจะรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกน้อง ทันทีเลยค่ะท่านเมื่อถึง กลับถึงบ้านค่ะ
แล้วข้าจะรอ
ได้ค่ะ หนูขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ สละเวลามาเตือน ภัยให้กับพวกเรา พวกเราก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ จะคอยระมัดระวังตามที่ท่านคอยบอกค่ะ ถ้ามีอะไรที่ ต้องขอความช่วยเหลือหนูขอให้ท่านเมตตาพวกหนูด้วยนะคะ
และยังมีอีกเรื่องที่ข้าอยากจะบอกเจ้ากับคนรักเจ้า
ค่ะ
ตอนนี้ เจ้ากำลังกังวล เรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้พวกหนูไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลค่ะนอกจากเรื่องงานค่ะ
แล้วเด็กจากเมืองบาดาลคนนั้นล่ะ
ก็เป็นเรื่องที่กังวลนะคะท่านแต่ว่า ไม่ได้มาก ค่ะเพราะว่าหนูก็ได้บอกกับ น้องนินไปแล้วค่ะว่า ยังไม่ถึง ความพร้อมของหนูและคนรักค่ะเพราะว่า พวกหนูเองก็เพิ่งศึกษาดูใจกันเมื่อไม่นานแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะ มีลูกด้วยกันค่ะท่านก็ได้บอกน้องไปตามความจริงตามความเหมาะสมแล้วล่ะว่า เดี๋ยวถ้าถึงเวลาจะเป็นคนขอรับน้องมาเอง ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ อาจจะมีข่าวดีให้น้องแล้วแต่ไม่รู้ว่าสายเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้ก็มีคน
มันยังไม่สาย เจ้ากับคนรักเจ้า พากันไป ยังจุดที่เคยเจอเด็กคนนั้น แล้ว บอก เด็กคนนั้นไป ว่าตอนนี้ มีคนพร้อมจะดูแล
ท่านทราบด้วยใช่ไหมคะ
ทราบทุกเรื่อง
ได้ค่ะ งั้น วันนี้หนูขอกลับตัวลาแล้วนะคะท่าน
อืม
ไว้โอกาสหน้าหนูจะเข้ามาหาท่านใหม่ วันไหนที่ท่านกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยว ไว้ว่างๆหนูจะไปทำบุญให้กับบริวารของท่านที่นี่ด้วยค่ะ
อืมดีมาก
มีคนฝากกล้วยม้วนมาให้ท่านด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวหนูรอล็อตใหม่มาก่อนค่ะหนูอยากให้ท่านได้เสวยทิพย์ เป็นของใหม่ๆอะค่ะ
ไม่ต้องรีบ
เพราะว่าหนูอาจจะทยอยมาได้ไม่เยอะตอนนี้มีคนฝากมาให้ท่านเยอะมากๆค่ะ
ไม่เอาเยอะ ไม่เอาเยอะข้าขอบอกตรงนี้ มันเป็นการสิ้นเปลืองเจ้ารู้ไหม
ไม่เป็นไรเลยค่ะท่าน
พวกเจ้านำไปขาขายดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะท่านหนูตั้งใจเอามาให้ท่านแล้วก็หลายคนเขาก็ตั้งใจมาให้ท่านค่ะหนูอยากให้ท่านรับไว้ท่านจะเอาไปให้บริวารของท่านก็ได้ค่ะไม่เป็นอะไรค่ะ หนูไม่เสียดายของที่จะเอาไปขายเลยของเอามาขายเมื่อไหร่ก็ได้ซื้อมาใหม่ก็ได้ค่ะแต่ของที่จะนำมาถวายคือทุกคนตั้งใจมาให้ท่านค่ะหนูเองก็ตั้งใจที่จะเป็นสะพานบุญให้กับผู้อื่นค่ะท่าน
อืม ดีมากนี่แหละเป็นสิ่งที่พวกเจ้าควรยึดติด และทำให้พวกเจ้า อยู่ดีมีสุข
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เจริญเจริญยิ่งยิ่งไปไม่ตกอับแน่
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ งั้นวันนี้หนูขอกลับแล้วนะคะ
อย่าลืมเรื่องที่ข้าบอกนะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะกราบสวัสดีค่ะท่าน พี่ๆตอนนี้อมก็ออกมาแล้วเนาะก็ให้ท่านกลับไปทำสมาธิเนาะ ส่วนตัวอมเองก็จะเดินทางกลับบ้านละ ไม่อยากรบกวนท่านมากเนาะ ถึงท่านจะเทศนาสั่งสอนเราจริงๆอมก็อยากฟังเรื่อยนั่นแหละทุกคนเกรงใจท่านเหลือเกินเรามาครั้งนี้เราก็ ถือว่าได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วตอนนี้ก็มีคำเตือนจากท่านออกมาเนาะให้ไปบอกน้องกิจโดยด่วนเลยว่าจะเกิดภัย ถึงแก่ความตายเลยก็เป็นได้ ถ้าไม่ระวังตัว ถ้าไม่รีบมาหาท่านเนาะท่านอาจจะมีของให้น้องกิจหรือเปล่าอ๋อมไม่แน่ใจนะแต่ว่าท่านจะช่วยเหลือน้องกิจ นะเดี๋ยววันนี้อ๋อมกลับไปบ้านอ๋อมจะรีบไปบอกน้องกิจเลยทันทียังดีนะวันนี้น้องกิจไม่ได้เข้าป่านะพี่ๆวันนี้น้องกิจอยู่บ้านพอดีเดี๋ยวอ๋อมจะรีบไปบอกไม่รู้ว่าเย็นนี้จะไปป่าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรีบกลับก่อนที่น้องกิจจะไปนอนป่าหนึ่งคืนนะ อ๋อโอเค ก็ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจให้น้องกิจด้วยนะตอนนี้ก็อาจจะเกิดวิกฤต ศึกชิงนางหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าน้องกิจเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นคนที่ ทำร้ายน้องจำปาแต่อย่างใดเนาะน้องกิจพยายามช่วยเหลือน้องจำปาอยู่นะเขาอาจจะไม่ได้รักกันแล้วเนาะพี่ๆไม่รู้ว่าชายกิจอาจจะลืมน้องจำปาแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นห่วงอยู่ลึกๆก็ได้เนาะก็ ฝากติดตามชมฝากติดตามดูกันไปแต่ว่าออม เนี่ยก็จะพยายามดูแลตัวเองรวมถึงพี่แฝดออมก็จะเล่าให้พี่แฝดฟังเนาะไปเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าพี่ๆ FC จะได้ยินท่านเทศนาสั่งสอนเนาะ ทุกๆเรื่องทุกๆราวเลยก็ ถ้าเป็นเรื่องดีก็ขอให้ทุกคนรับไว้เนาะฝากให้พี่ๆสาธุไว้เนาะ ได้เจอท่านก็เป็นสิ่งที่ดีนะ โอเคเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะขอบคุณค่ะ